ไป
ไปนอน
แล้วพรุ่งนี้เราไปกันกี่โมง8 โมงเช้า
เท้าหายไปเถอะ
ไม่ได้บอกใครเลย
คุณลงมา
ไม่ได้บอกแต่แม่ผมรู้แล้วอ่ะแม่ผมดูข่าวอ่ะ
อืม
เห็นแล้วพี่ตั้มแม่งสุดจัด
อ๋อพี่ตั้ม
<laughs> ไปเร็วไปเร็ว
ยังไม่มา เฮ้ย ไม่รู้รองเท้าไปไหน
ไม่มีข้างเดียวไปเร็ว
โอ้โหมันอยู่แถวนั้นน่ะ
ใส่แมสอย่าแมสลงนะ
ไปไหน
ไปฝึกงาน ไม่ไปครับไม่ได้ไป
หิวแล้วนะไอ้ร้านเฮียปิดยังไง เลี้ยงของแม่พี่
เดี๋ยวค่อยกลับไปกินเดี๋ยวกลับไปกินมีกับข้าวกินอยู่
อ่า
รถมาเว้ย
เปิดมา ก็จะรองเท้าไปส่ง
อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ อันนี้เหรอ
ครับ เท้านั่งอยู่หน้า
เสร็จกันหมดแล้วเหรอ โอ้อุตส่าห์จะพาคนมาฝึกงาน
โอ้โห
โจทย์เยอะโจทย์เยอะ
อ๋อ อ๋อกว่าจะเนี่ย
รถมาเปล่าวะไม่มี
โอ้ รองเท้าลืมไหมเนี่ย
ไปไปข้ามข้าม
เฮ้ย เผายา
ไปขน อะไรกับเขาหน่อยไหม
รองเท้าลืมมันเอาวันเดียวครับเฮียผมเอง
รองเท้าไหม
เพราะว่าเขาไปไม่ มาเลยที
มานี่มานี่มานี่
เขาไม่เอาเลย
มานี่เรา
อ๋อนี่ตัวนี่เหรอวันนี้ครับเฮีย อะไรโอ้โอ้
โอ้ยเมื่อยแขน
นวดฮะ
นวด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 ดิ
อ๋อนวด เฮียแล้วผมตามผมได้พ่อผมมันอะไรพ่อผมจัดใจแบบนี้ป่ะ
นวดดิ โอ้
แล้วใคร ใครอ๋อแม่
ยเมื่อยแขนโทรศัพท์แม่งหนัก
สายตาอยู่ป่ะ
ตายไปแล้ว
โอ้ย ตายไปจากใจผม
เมื่อยแขนเมื่อยแขนเมื่อยแขนจะจัดเลยถือแป๊บเดียวเองอ่ะนวดแขน
อ่าอ๋อค่อยชั่ว เรียกว่าเล่นตัวผมไม่เล่นตัวเหมือนกันแหละ
<laughs>
ใช้ได้
พอล้วงตูดมาเนี่ย
ไป
ไปเร็ว
เท้าไปหนึ่ง
ไปช่วยทำอะไรเขาได้บ้างเนี่ย
ไม่มีเท้ามันโดนไม่ได้เคลียร์
ฮะ
คุยเฮียนะเฮียผมเคลียร์แล้วบอกคือว่าอาบน้ำแล้วเฮีย
ไปน้อง
ผมเองครับเฮีย
เอกเข้าเดินเข้ากองไฟโชว์พินิหารหน่อย
ผมไอ้นั่นแหละยุทธศักดิ์ผู้ชื่ออบบาไทยว่ายุทธศักดิ์พนุยาก็รู้
เมื่อยมากเลย ถือโทรศัพท์แป๊บเดียว
พนวงศ์ยาผมอะ ยุทธศักดิ์ก็มี สวัสดีสวัสดีครับเฮีย แต่รองเท้าไปลืมไว้นู่น อยากมีคู่ ลืมไว้เนี่ย
วันนี้ กุมารวันนี้เรา กุมารก็มา
อืม อ้าว
มานี่มานี่กูมานี่ทิ้ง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 
อายเขาด้วยเหรอ ไม่หลุดมากอะทิ้งไปก่อน
ทิ้ง
ทิ้งนี่ให้เขา
ทิ้งดี
สวัสดีครับพี่ ผมมา
มานี่ดิกล้องอยู่นี่
ขนไม้ที่ไร่หมอปลานะครับ โอเค
ไล่ที่ไหนอะ
สวนนะ ครับ
มาเร็ว
ก็ โดนแมงป่องต่อยด้วยครับเนี่ย
แมงป่องโอ้แมงป่องไหน
นี่ไง
ก็
เหรอ
ระวัง
ฝนเพิ่งตกใหม่ๆ
เนี่ยให้
โอเคครับ สบายดีครับ ตอนนี้กุมารก็สบายดีอันนี้เอกคิคุงนะครับโอเค
อ๋อเนี่ย โอเค ใช่
โคตรเมื่อยแขนอะ
วิวเมื่อเย็นฝนตกนะครับโอเคก็เปียกนิดนึงครับเดี๋ยวกุมารก็ต้องไปอาบน้ำล้างตัวนะ
จะทำผมอะไร นะชลิตาเธออ่านเนี่ย ด้วยแอร์
เดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับโอเคร้องเพลง
ไอ้กุมารเมื่อคืนมึงหายตัวไปไหน
ไหนนะเพราะว่า
ครับ
เมื่อคืนหายตัวไปไหน
รู้
ป่วยครับ
แอร์ไม่เป็นไรหรอกนะแอร์ขาวนะ
โอ้
ครับ
แอร์ขาว
เมื่อคืนป่วยนะ
ครับแต่คืนนี้รับรองมีแน่นอน
ด้วย 3 ทุ่ม
3 ทุ่มนัดพี่ปอนนัดวันละ3
โอ เค
ทุ่มนะครับโอเค
โอเคไปกลับบ้านกลับบ้าน
I love you ครับ
ไปกับบ้านไปผู้ชาย
ฝนแม่งตกก็ดีดินมันแฉะกลัวงูออก
ระวังเลย
ใช่ครับผมฆ่างูไปได้งูกระปะ
บาดทะยักระวังเลย เดินดีๆ
อะไร
เมื่อวานเนี่ยตรงเนี้ยพี่ป๊
เป็น
มันเก่ง
อปให้ฆ่า
กรรมฐานนี่
มันจะเก่งเกินไปแล้วฆ่างูได้มือเปล่าเปล่า
เฮ้ยฉีดอะไรไหนครับ
ไม่ให้มือเปล่าดิใช้จอบดิครับใช้จอบ
ฮะ
ของสวนเขาเผาไว้ เผาทุเรียน
พานอยมาฝึก
เดี๋ยวให้ไปทุเรียนนะกินทุเรียนนะเดี๋ยวใส่ปลาไปเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บทุเรียนเนี่ย
เก็บทุเรียนไหน
สวนทุเรียนนี้แหละ
บ้านใคร
สวนเราเนี่ย สวนทุเรียนนนท์นี่
เมื่อยแขน
เอานวดให้ปอนนะ
อ่ะนวดนวดนวด
ดีแล้วนะเธอ
นวดดิ
ดีบอลแล้วพ่อไปไหนชัดใจไปไหน
นวด
อาบน้ำอะไรไง ใช่ป่ะเนี่ย
ไปรถมาข้าม
ระวังเลย
อันนี้กูมานี่อย่าข้ามมาฝั่งนี้
อาบน้ำก่อนนะ
ดีเลย ไอ้ขาวเนี่ยไม่ได้ถืออะไรเยอะอาบน้ำเรื่องมือไป
ขออาบน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้พี่ปอนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับโอเค
เดี๋ยวเวลาด้วยเวลาก็โซนประมาณทุ่มกว่าแล้วโอเค
ไม่ต้องห่วงเลยครับ วันนี้กุมารโดนแมงป่องต่อยครับตอนท่านนิ้วโป้ง
ระวังขาวด้วย
<laughs> นิ้วกลาง I love you
อันนี้ ถุงใส่ถุงนี่
เหนื่อย
เนี่ยถุง
เหนื่อยครับ
เอาไปเอาเซ็ตโก้ ไว้แมนออฟเลิฟ
วันนี้บรรยากาศดีมากเลย
เออ คือ
ฟ้าครึ้มๆ
ฮะ ก็อยู่ในบ้านนะเมื่อกี้ กิน
อาจารย์ผมโดนแมงป่องต่อยด้วยอาจารย์
สวัสดีภาษาใต้
สวัสดีครับ เออตาม
มานี่ สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
ผมบ่าวเอง
<laughs>
นอยอไปแล้วเอก มานี่เร็ว
อ๋อใช่ตาเขาจะลืมเธอได้ไงวะ เป็นไรเธอเป็นไรอ่ะ อ๋อ
เมฆโคตรสวยอะ
ไปต่อสายมาเลยเธอ
ต้อเข้าบ้าน
ก็คุยอยู่ในห้องน้ำตัวคุยโทรศัพท์
คุยอยู่คนเดียวในห้องน้ำ เมื่อยแขนมากเลย
ลิงก์ไป
มันต้องถือสภาพเนี้ย
อะไรมา
ไม่ต้องนิ้วมือไปล้วงตูดมาไม่ต้องมานวดอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ผมไม่มันล้มอย่างเงี้ยเขารู้
ไอ้เหี้ย แม่งไปยัดดิสีดวงมาจับทั่วตัวหมดเลยเนี่ย
ฟังนี่ไงเธอ
นี่คู่ฝีเก่าบ่าวเฟิงนี่บ่าวเฟิงเฟิงนี่เฟิงมันไอ้บ่าวเฟิงมัน
อ๋อจ้า อ๋อ
เฟิง
นี่เคยเดชาติมันหลายชาติตายเหมือนกันคิดได้มากก็เดชาตินะ เพราะว่าเป็นหนึ่งคือคนหน้าเหมือนมีเยอะอ่ะกินอะไรนะ
เมื่อยแขนวะ
นี่กางเกง เป็นที่ได้ว่าตายเลย
แล้วดูรองเท้าดิ
ตายทุกคนเลย ก็ตายทุกคน
อีกข้างเดียว โจทย์เก่า
ลืมไว้แถวนี้ นี่ไงเลย เทสโก้นะแถววัดเจด
ไปเอาดูนี่ในถุงมีอะไรไปขโมยของใครมา
ไม่มี
เปิดดิ
แต่มีนี่มีฮะ
มีขยะ
มีนี่ ขันเขินนะ ใส่สบู่
ไอ้จะไปให้ไปอาบน้ำไปลอกขันห้องน้ำมา
ลืมไว้ใส่สบู่
ฉีดวัคซีนยังครับไม่ฉีดครับ
เดี๋ยวไว้ใส่สบู่
แล้วจะพกมันทำไมอ่ะ
เนี่ย ครับ ถูกไหม
ไปแล้วกินข้าวก่อน กินเปล่า
เฮ้ยมาม่าดีที่สุดอะ
ไปเอา
ไม่อร่อย
ไปกินเนี่ยบอกไปบอกว่าลงบัญชีผู้จัดการเดินไปบอกดิเขาจะเชื่อไหม
ลง ต้มโค้ง
อ่ะ
ไม่ไหนก็สอง ผมยังไม่ไปนู่นเลย
คนไหนโกตองไม่อยู่
ไม่เขาฝากไว้แล้วลุงมา
อันนี้ไม่ใช่โกตอง
อันนี้ผู้การโมโตผม
ต้องพูดให้ถูกพูดที่ถูกใคร
ต้องใช้
พูดดิ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ใครคนนี้ใคร
ผู้การปอนสุโตะคุงผม
ปวดหัวไปฉี่
โอ้ยผมเอง ผม
อ่ะฟังบอกลงบัญชี
สุโตะคุง ลงมาที่นี่เลยผมเอาให้เขาแล้วไงฝาก
เท่าไหร่
ต้มโค้ง มาม่าต้มโค้งเดี๋ยวมีของขวัญให้เลยนี่
ไม่ต้องควักหรอกมีแต่ขยะในนั้นน่ะ
ได้แล้ว
ไม่ต้องควักหรอก
ต้มโค้งอ่ะ ไม่จะลงไปเลยบัญชีนี่เขาไง เต็มที่เลยคุณนี่จะโอ้โหใจ
<laughs>
เดี๋ยวมีมันนี่มันเกิดมีนี่ด้วยเอาไหนวะ
ลงบัญชีผู้จัดการ
ก็ไม่ใช่เลย ก็มา อาบน้ำแล้ว ก็เสื้อผมอ่ะ ควรเขาต้องมีเบอร์8อ่ะใคร แต่ผมซักเองอ่ะไม่เชื่อ ถ้าแปลงขาดเล็กน้องเลย
แมสอันนี้แมสใหม่นะแต่มันไปเล่นมอมแมมมา
นัดใหม่ มอมแมมว่า มอสุมเนี่ยที่ต้อง เล่นงว่า มันไม่ใช่หรอกเป็นยานัด
กินมาม่าต้องถอดแมสปะ
เลย ตัดได้ใส่ทำหาเลยวะ
เอ้ยใส่ไว้
ก็ดูแมสโอ้โหยาเลย ที่นัดเมื่อกี้โอ้โหยานัดนะ
ใส่ไว้
โล่งแต่เป็นมันมีเครื่องนัดแล้วมันบางทีคนที่เป็นหืดหอบนะทีแรกผมดีใช่ไหม
ใส่ไว้
ดีที่ว่า หัวที่มันเริ่มลงตุ่มๆยานัด ป้าเหมือนที่ว่าเฉลิมนะน้ำได้เยอะเป็นเดมอย่างนั้นนะ ไฮไลท์
เอาร้องเพลงรอมาม่าร้องเพลงรอมาม่า
โอ้เทดีเลิฟไอเลิฟคุณป้าสองคน เลิฟเลิฟ
เอ้ยมาม่าในบ้านเราก็มีนี่หว่า
เลิฟเลิฟไอนับเลิฟดีเลยเดินแล้วแต่ เดี๋ยวอินคอมมิ่งซูนเดี๋ยว
มาม่าในบ้านก็มี
ไปเที่ยว ทำให้ซูนเลยนี่ต่างเดี๋ยวไปเที่ยวต่างที่ทะเล เขาบอกเออใช่น่าจะเขาบอกแล้ว
กินมาม่าแบบไม่ต้องถอดแมสนะ
เดี๋ยวจะคุยกับท่านตังนะ
กินมาม่าแบบไม่ต้องถอด
เขานานแล้วกับผมเนี่ยไปคุยกันเดี๋ยวไม่คุยกันครับคุณป้าเอง ACDC
นี่ใคร คนเนี้ยใครจะให้เนี่ยคือใคร
ป้าโต้ป้าโต้โต้ตัง
บอกชื่อไม่ถูกไม่ต้องกิน
ก็ป้าโต้แหละผมรู้เลยตอนที่ รักซ้อนก็รัก
คนเนี้ย
เนี่ยที่
ชื่ออะไรบอกก่อน
ป้า ป้าเบล เบลตัง เบลล่าเยาย่าเราชื่อป้าละ
อ้าว
ตังจ่ายเขาไปดิ
ตั้งม่วงอ่ะ
ตังจ่ายไปดิ
ตังเอาตังมา
เบลล่า แหมจะไว้ลงไว้ก่อนผมเอง
ลงบัญชีใครลงให้ลงชื่อบัญชีใคร
นี่เดี๋ยวของขวัญเดี๋ยว
ลงบัญชีใคร
ให้ลงบัญชีใครเดี๋ยวจะลง ให้ลงบัญชีใครเนี่ย
ถ้าแล้ว เราบัญชีมีบัญชีผมเนี่ย
เออ
ลงไว้เรา
มีบัญชีด้วยเหรอมีบัญชีตัวเองด้วยเหรอ
ไม่เอาบัญชีผมอะมี
มี
รวมกันเนี่ย
อ๋อรวมกัน
เกาให้เขา20 บาท
ฉลาดไหม
หาย
บัญชีผมรวมกัน
หาแดกเป็นหาแดกเป็น
เดี๋ยวว่า
รวมกับผู้จัดการ
โอ้แล้วเรื่องวันเดินเป็นแถว
ถือว่า หาแดกเป็น
หาเป็น คนขั้นนี้แล้วเขารู้เป็นอะไรเป็นอะไร
เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม
ไม่อยากได้นี่ น่าจะมีขาไก่สุดยอดนะขาไก่ที่นี่
มีในบ้านมี
ขาไก่มีแต่น้ำเนี่ยน้ำนี่ดีกว่าว่ะ ไอ้น้ำเมซี่แถวนี่นะ
หาแดกเป็น รีเจนซี่ไหน
เมซี่ฟ้าเนี่ยสายตาฟ้าเนี่ย
บอกเขาดิ
เฮ้ยบอกเอ้ยเอ้ยไอ้เลี้ยงหน่อยไม่ได้เอ้ย
เอ้ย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 เรียกเอ้ย
ไอ้ลูกชายเลี้ยงแม่ป้าพาเลยเนี่ย สายตาฟ้าน่ะ
เรียกเอ้ยเรียกเอ้ย
อันนี้นั่งรถนั่งรถ
ได้มาม่าแล้วเริ่มเก่าเริ่มเรียกเอ้ย
ไม่หิวเดี๋ยวรอให้เย็นนั่งรถ เดี๋ยวอะไรเนี่ยเอาอันนี้เทก็ได้เทไอเทสีฟ้า เดี๋ยวลงบัญชีปอนนะ
ลงไปอ่ะ
ในที่ผมไม่รวม
อ๋อบัญชีรวมกัน
มาดีรวมที่ฝากกระปอนแล้ว เจ๊เทพานะเทพา
ไอ้ที่เราใครเข้าบ้านกูวะน่ะ
แล้วโกตองแค่นี้พอละเฮ้ยขนมเข้าเพียบเลยนี่หว่าโอ้
แค่นี้ก่อนไป
ยตี้เลยเนี่ย
ผมไปกินข้าวก่อน